นั้นการห่มเสมือนกับการทำให้ดินมันร้อนอ้าว ถ้าเนื้อหมูประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นเอาออกนอกตู้เย็นหมูบ้านใครเน่ากว่ากัน
ของบ้านเรา
บ้านเราใช่ไหมเพราะ
ร้อนกว่า
อากาศบ้านเราร้อนอบอ้าว เพราะนั้นการห่มเสมือนกับการทำให้ โครงสร้างของดินมันร้อนอบอ้าวร้อนอ้าวเสร็จปุ๊บตัวที่ย่อยเนื้อหมู คือจุลินทรีย์ถูกไหม นั้นน้ำอากาศแสงเป็นองค์ประกอบ แต่ว่าการห่มเสมือนกับการทำให้นิเวศมันเหมือนในธรรมชาติพอร้อนอ้าวปุ๊บจุลินทรีย์จะทำงานขยายและย่อย นั้นบ้านเราจึงย่อยสลายได้ดีกว่าประเทศญี่ปุ่นเพราะบ้านเราเป็นเมืองร้อน เนาะ นั่นเรื่องหลักแรกนะครับหัวใจของมันห่มอย่างเดียวก็ฟื้นดินได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นเกษตรกรจะช้า หนี้สินก็สู้ไม่ไหวนั่งรอห่ม3 ปีกว่าดินจะฟื้นเนี่ยนะครับก็จึงเกิดปุ๋ยหมักแห้งเสร็จแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือแห้งชาม แห้งชามนี่หมายถึงปุ๋ยหมักแห้ง เนาะปุ๋ยหมักแห้งปุ๋ยคอกทั่วไปขี้วัวเป็นปุ๋ยได้ไหม ขี้หมูได้ไหม เพราะนั้น มูลสัตว์ต้องไม่ร้อนและไม่มีแก๊ส ที่เราจะเอาไปใส่ต้นไม้นั่นคือหนึ่งเงื่อนไขของปุ๋ยหมักแห้งเนาะ เสร็จแล้ว น้ำชามหมายถึงปุ๋ยน้ำที่เราจะพาทำครับเดี๋ยวผมจะพาเราทำทั้งปุ๋ยน้ำทั้งปุ๋ยแห้ง หมายความว่าปุ๋ยหมักแห้งนี่หมายถึง ซากพืชซากสัตว์ในธรรมชาติเนาะรวมถึงมูลสัตว์ใช่ไหมมูลสัตว์ขี้นั่นแหละเนาะทีนี้ประเด็นคือขี้ปกติมันจะมีความร้อนและมีแก๊ส ใช่ไหมถ้าเราไปใส่ต้นไม้มันก็จะทำให้ต้นไม้ตายเป็นพิษเพราะฉะนั้นเราต้องสลายความร้อนกับแก๊สก่อนด้วยการหมักหรือไม่ก็ทิ้งไว้เป็นระยะเวลานาน เนาะ นะครับ เย็น จับดู อย่าไปนึกถึง
เอาถ้าใส่สดๆนี่ตายเลยเหรอ
ใส่สดๆบางประเภทไม่ตายสำหรับไม้ใหญ่เนาะแต่ถ้าพืชล้มลุก ร้อนรากมันจะเน่า นะครับ เพราะนั้นปุ๋ยคอกจะต้องปล่อยให้ความร้อนกับแก๊สมันหายสลายก่อนโดยเงื่อนไขของเวลาเนาะหรือไม่ก็เอามาหมักก็จะไวขึ้นนะครับ
แล้วที่เรียกว่าปุ๋ยปั้นก้อนนี่คือปุ๋ย
อันนั้นอามา process มาจากปุ๋ยหมักก่อน ขี้ซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันในป่า และถูกย่อยสลายใช่ไหมกลายเป็นปุ๋ยอุดมสมบูรณ์แล้วก็มา mix กับดิน เพื่อที่จะเป็นก้อนไปสู่การบำบัดเนาะแต่พื้นฐานต้องเกิดจากปุ๋ยหมักก่อน เนาะเสร็จแล้วตัวปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยน้ำโดยโครงสร้าง ตัวนี้นะครับ ในความหมายที่เราจะเข้าใจคือพวกเรา ทำจุลินทรีย์ใช่ไหมไม่ว่าเราเจอในสารบบอะไรก็แล้วแต่ในอินเทอร์เน็ตเราว่าเราทำจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยจากใบไผ่จากอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าโดยโครงสร้างที่นี่เราไม่ได้ทำจุลินทรีย์ ครับ เราทำอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ หมายความว่ากระบวนการหมักน้ำเนี่ยเราสร้างพืชซากสัตว์ในธรรมชาติเอาสมุนไพรมาหมัก แล้วถูกสลายกลายเป็นน้ำ นะครับก่อนเป็นน้ำก็เกิดแก๊สแล้วก็ดึงกลับมาอยู่ในลูกน้ำ ปุ๋ยน้ำนี้มีรสเปรี้ยวแล้วมีโครงสร้างโมเลกุลเล็ก หมายความว่าชิ้นมันจะเล็กมากนะครับซึ่งใส่ลงไปในดินมันจะเป็นอาหารให้ จุลินทรีย์ในดินพอจุลินทรีย์ในดินก็เกิดแบบแตกตัวนึกออกปะมันก็จะขยายตัวบวกกับการห่มพอเอาน้ำไปกระตุ้นเป็นอาหารมันก็ขยายแล้วก็ทำหน้าที่ย่อยให้กับพืชเหมือนกันปุ๋ยน้ำที่เราหมักเราเอาไปบำบัดน้ำได้เราสาดใส่น้ำมันก็ไปกระตุ้นให้จุลินทรีย์ในแหล่งน้ำขยาย พอขยายปุ๊บมันก็ทำหน้าที่ย่อยได้มากขึ้น อันนั้นคือตัวปุ๋ยน้ำ ตัวปุ๋ยน้ำเนี่ยที่เรากำลังจะทำมันเป็น2องค์ประกอบเมื่อเราหมักได้3เดือนสิ่งที่เกิดขึ้นคือ1คือเอนไซม์ที่มีโมเลกุลเล็กใส่ลงไปทำให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในดินในแหล่งน้ำถ้าในคอกสัตว์มีอะไรมีขี้เนาะ เพราะฉะนั้นขี้สัตว์ขี้ไก่ขี้เป็ดขี้หมูเนี่ยแล้วก็เอาไปใส่ปุ๊บทำให้จุลินทรีย์ในมูลสัตว์ขยายแล้วก็ย่อย นั้นมูลคอกสัตว์แก๊สกับความร้อนก็จะหายไป เพราะฉะนั้นในคอกปศุสัตว์กลิ่นมันก็จะหายไปโดยตามธรรมชาติ <coughs> เสร็จแล้วในกระบวนการหมักที่ผ่านออกมา3เดือนเนี่ย สิ่งที่ได้นอกเหนือจากนั้นคือนี้ เห็นไหมที่เราเห็นคือเราเอาพืชยาไทยมันมี9รสยาโบราณนะเนาะเสร็จแล้วเราย่อออกมาเหลือแค่7รสที่เอามาใช้กับการเกษตร นะครับ ถ้าเราต้องการป้องกันแมลงเราก็เอาพืชที่ใช้ป้องกันแมลงมาหมัก ถ้าเราต้องการใช้พืชที่ป้องกันโรคพืชเราก็เอาพืชที่ ใช้ควบคุมโรคมาหมักเนาะ งงไหมเพราะนั้นประโยชน์จากการหมักเกิด2เหตุผลนะ กระบวนการหมักเกิดเอนไซม์ไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในธรรมชาติเนาะในดิน ตัวที่2คือสมุนไพรธาตุอาหารต่างๆจะเอาไปแก้ไขปัญหา ในธรรมชาติเนาะรวมถึงแม้กระทั่งถ้าเราไม่ใช้สมุนไพรป้องกันแมลงแค่เราเอาใบไม้เอาหญ้าฟางแม้กระทั่งแมวตายเนาะ ฝังโคนต้นไม้ก็เป็นปุ๋ยถูกไหม เพียงแต่ว่ามันแปลงไปอยู่ในรูปของน้ำแค่นั้นเอง มันโครงสร้างของมันงงไหม อื่นใช่ไหม มีใครงงไหม
เอาแล้วคอกสัตว์เนี่ยฮะถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันย่อยสลายไปเองมันก็จะช้าแหละ
ฮะ ช้าครับมันย่อยสลายไปเงี้ยตามเงื่อนไขครับ
อ๋อนี่คือไปเร่งให้มันเร็วขึ้น อ่า
มันใช้เวลา เอานะ งงไม่งงเนาะ นึกถึงใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดเมื่อเราเอาใบไม้หญ้าฟางทับถม สิ่งแรกที่เกิดคือไส้เดือนใช่ไหมด้วงแมลง
อืม
ใช่ไหมในดินที่ทำหน้าที่ย่อยสลายแล้วก็มีสิ่งเล็กๆที่เรามองไม่เห็น ใช่ไหมมันก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเพราะนั้นการห่มพอร้อนอ้าวปุ๊บสิ่งมีชีวิตในดินขยายถูกไหมเสร็จแล้ว นี้กว่ามันจะย่อยสลายมันก็ช้าถูกไหมถ้าเราไปเร่งให้สิ่งมีชีวิตในดินพวกจุลินทรีย์ขยายมากขึ้นก็ย่อยได้ไวขึ้น เราจึงเอาปุ๋ยคอกใส่ลงไป พอปุ๋ยคอกใส่ลงไปมันก็จะย่อยสลายปุ๋ยคอกถูกไหม เสร็จปุ๊บแล้วก็ให้กับพืช เสร็จแล้วเอาปุ๋ยน้ำไปทำให้ตัวมันเองให้สิ่งมีชีวิตในดินขยายให้จุลินทรีย์ขยาย เสร็จปุ๊บมันก็ พอขยายมากขึ้นก็ย่อย ครับแค่นั้นเองโครงสร้างนั้นห่มดินแห้งชามน้ำชามเป็นวิธีการนำมาซึ่งการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช ถ้าพืชสมบูรณ์ต้นไม้จะสมบูรณ์ไหม เนาะเพราะฉะนั้นปัญหาโรคแมลงอะไรที่คำถามที่จะตามมาว่าถ้าเจอแมลงนู้นเจอแมลงนี้ ถ้าดินสมบูรณ์พืชก็จะมียางสร้างต้านทานกับมันเอง โดยธรรมชาติเนาะทีนี้ ถ้าพืชระบบเคมีที่เราใช้คือเราเหมือนให้น้ำเกลือ ฉีดปุ๊บ เรารู้สึกสดชื่นถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกระตุ้นเราให้เรารู้สึกสดชื่นแต่ร่างกายเราไม่แข็งแรงตามธรรมชาติถูกไหมแต่ถ้าเราห่มแห้งชามน้ำชามเพราะฉะนั้นเราโดยไม่ใช้เคมีปุ๊บโครงสร้างมันก็สมบูรณ์ต้นพืชสมบูรณ์มันก็สร้างยางเราก็ต้านทานโรคได้ โรคและแมลงก็ไม่ทำลาย นะ ถ้าพืชอายุสั้นที่เราต้องเก็บไว ก็ต้องใช้บ่อย 3-5 วันครั้ง แต่ถ้าพืชอายุยาวอย่างผลไม้อย่างไม้ป่าอันนี้อยู่ที่แล้วแต่กำลังของเรา ถ้าทำบ่อยโครงสร้างดินก็จะร่วนซุยขึ้น แต่ถ้าเป็นผลไม้ถ้าทำทีๆเยอะๆบ่อยๆมันก็จะมีแต่ใบงามเกินไปอย่างเงี้ย อันนี้เราต้องเรียนรู้เอง เนาะ ต้องครับ
เอออันนี้คือทำเสร็จแล้วก็มาห่มดินอีกทีใช่ไหมคะส่วนไอ้สมุนไพรนี่คือไว้ฉีดใช่ไหมคะ
ทั้งรดทั้งใช้ได้หมดนะครับ ทั้งฉีดทั้งรด
คือรดก็ได้ฉีดก็ได้แต่นี่คือไม่ห่ม
กินก็ได้ทาก็ได้ กินก็ได้ทาก็ได้อ่ะในระหว่างกระบวนการนี้ สิ่งที่เราเจอ มาในระบบที่เรา search หาหรือแม้กระทั่งที่เราทำอยู่ ถ้าใครพ่อแม่แม่ที่ทำของกรมพัฒน์ เขาก็จะใช้จุลินทรีย์ใช่ไหมของพอดอแล้วก็มาขยายแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ โดยโครงสร้างในเนื้อในที่เราหมักเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นลักษณะเดียวกัน เสร็จแล้วออกมาหอมเปรี้ยวเหมือนกัน ประโยชน์เหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่ว่าเราใช้พืชอะไรมาหมัก ถูกไหม งงไหมถ้าของพี่ๆทางฝั่งนู้นเนาะจะเคยทำของใช้ของพัฒนาที่ดินใช่ไหม ส่วนพี่น้องคนเมืองที่ ไปหาข้อมูลมาเราจะเจอจุลินทรีย์สารพัดยี่ห้อเลยถูกไหม นั้น เอาวิธีคิดนั้นออกไปนะวางไว้ก่อนนะไม่เกี่ยวกับที่นี่ที่นี่คือเราเน้นให้ฟื้นฟูโดยธรรมชาติคือ ห่มปุ๊บจุลินทรีย์ในธรรมชาติขยาย แล้วเราก็เอาอาหารให้มัน นะครับเพราะเราไม่เชื่อว่ามนุษย์จะเติมให้ธรรมชาติเต็ม นะครับ เห็นไหม ครับ
ไอ้ น้ำชามเนี่ยค่ะ ปิดไว้3 เดือนเนี่ยค่ะ ต้องเปิดต้องค้นต้องอะไรบ้างไหมคะในระหว่าง3
ไม่ครับ
เดือน
ไม่ครับ
แล้วเวลาที่เราเอาไปใช้เราราดไปตรงๆหรือเราต้องไปผสมน้ำอีก
ต้องผสมครับ เดี๋ยวกระบวนการเอาไปใช้จะสรุปหลังท้ายจากที่เราทำเสร็จนะครับ ว่าเราใช้กับนาใช้กับต้นไม้ใช้กับอะไรอัตราเท่าไหร่
ค่ะ
เนาะนี้ระหว่างนี้จะคือกระบวนการการทำ
ค่ะ
เนาะนั้น วัสดุที่เราจะใช้เราใช้พืช3ส่วนนะ เหตุผลที่คำว่าหวานทำไมไม่ใช้คำว่าน้ำตาล น้ำอ้อยได้ไหม เนาะเพราะนั้นให้พวกเราสามารถประยุกต์ได้ เนาะเมื่อวาน อันนี้นะครับน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกน้ำตาลอ้อยน้ำตาลอะไรก็ได้เนาะแต่ว่า กากน้ำตาลก็ได้ครับแต่ให้รู้ว่าอะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษเนาะกากน้ำตาลโมลาดมันมีสารเหนียวสารทา สมัยก่อนโบราณเขาเอาไปสาดถนน มันไปจับฝุ่น มันเหนียวทาถ้าเราหมักไม่สมบูรณ์นะครับ
จะเกิดเชื้อราใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเกิดเชื้อรานะครับมันจะไปปิดจมูกใบไม้เราเรียกว่าปากใบใช่ไหม
ครับ
ถ้าภาษาเกษตรแต่จริงๆมันคือจมูกปากอยู่ที่ราก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอไปปิดไปซีลรูปุ๊บการคายน้ำการสังเคราะห์แสงโดยตามธรรมชาติมันก็น้อยลงแล้วบวกกับโรคเดิมที่มันมีถ้าสวนใครมีโรคอยู่แล้ว ใส่ถ้ากากน้ำตาลหมักไม่สลายปุ๊บราจะระบาดทั้งสวน
แล้วแนะนำเป็นอะไร
นะ
โมหลักโมหลักคือ
หมัก โมลาดเกษตรกรหาง่ายใช่ไหมและราคาถูกก็ใช้ต่อไปแต่ว่าหมักให้ได้3 เดือน
ไม่ถูกแล้วครับ
นะเริ่มแพงใช่ไหมอ่ะอันนี้เราไปเทียบดู
เพราะมี คนเริ่มหา
คนเริ่มมาไปดูอะไรก็ได้ที่มีความหวาน
ตกลงน้ำตาลขึ้นนะคะ
เขาหัวกันเมื่อก่อนผมซื้อ2 บาทอีก
พวกน้ำตาลอ้อยก็ได้
ได้ครับน้ำตาลปิ๊กน้ำตาลปึกน้ำตาลอ้อยเนาะ หลีกเลี่ยงน้ำตาลที่ฟอกเนาะ
เป็นน้ำตาลทรายแดง
ทรายแดงได้ ทรายขาวของงดนะมันฟอกครับ
ก็มันเป็นยังไงคะมันมีผลยังไง
ฟอกก็มีสารฟอกขาวไง
ก็คือจะเป็นสารเคมี
ใช่ครับเป็นสารเคมี
น้ำตาลทรายขาวใช่ไหมครับ
เอานะน้ำตาลเราไปแยกเอาเนาะถูกหาง่ายครับ
ขออนุญาตนิดนึงครับ ไอ้อ้อยใช้ต้นอ้อยได้ไหมหรือต้องบีบมาก่อน
ได้ครับ เอาอ้อยเนี่ยมาทุบๆจะไม่ต้องไปซื้อน้ำอ้อยที่เขาขายนะแพง 25 บาทเอาไว้กินนะ
มันเป็นต้นเนี่ย อ้อยเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ
ได้ทุบๆแช่น้ำครับ
อ๋อ
ปลาเป็นวัสดุอีกตัวหนึ่งพอแต่ว่า เราไม่ได้เน้น ปลาหมูผมมีลกหมูอยู่เนาะปลาหมูอะไรที่เป็นเนื้อสัตว์นะ ถ้าเอามาหมักมันจะเป็นฮอร์โมน เนาะคำว่าฮอร์โมนในความหมายคือตัวที่ทำให้เขียวและงามไวเจริญเติบโตไวถูกไหมตัวเร่งแต่พออยู่เราไม่เน้นเราเน้นพืชเราเน้นบำรุงดินก่อนถ้าดินสมบูรณ์พืชจะสมบูรณ์เอง ถ้าเราใช้ปลาหมัก ใช้เนื้อสัตว์หมักฉีดบ่อยๆสำหรับพืชล้มลุกได้เพราะเดี๋ยวมันเก็บเลยแต่สำหรับผลไม้ปุ๊บมันจะออกมาก ออกเยอะจนต้นมันโทรม เราจึงเน้นไปที่ดินก่อนเนาะเราเน้นหมักที่พืชก่อน เนาะ นะเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้อันนี้ให้พวกเราเรียนรู้นะครับผมจะยกตัวอย่าง ตัวที่ใช้เยอะๆคือตัวที่ผมขีดเส้นใต้นะ พืชรสจืดยาเย็นยาถอน เหตุผลของมันคือสรรพคุณของพืชยาจืดมันใช้ล้างพิษ มันใช้สลายพิษถ้าเราหมักปุ๊บประโยชน์ของมันจะช่วยสลายพิษในดินสลายพิษในแหล่งน้ำ เนาะถ้าเราใส่คอกสัตว์มันก็จะไปสลายพิษที่อยู่ในคอกปศุสัตว์ที่มาจากอาหารมาจากยาปฏิชีวนะ เราจึงใช้พืชรสจืดมาบำรุงดินบำบัดน้ำย่อยสลายทั่วไป นะครับแม้กระทั่งสุขภัณฑ์ในครัวเรือน นะอันนี้คือพืชรสจืดนะครับที่เหลือเป็นปัจจัยอื่นๆทั้งสิ้นถ้าดินสมบูรณ์น้ำสมบูรณ์ ถ้าดินสมบูรณ์ต้นไม้ก็โตถ้าน้ำดีถูกบำบัดปลาก็โตนะครับอันนี้คือใช้กลุ่มรสจืดเป็นหลักนะ หาง่ายๆผักบุ้งในหนองมีไหม ข้าวปลายข้าวสุกข้าวเหลือวิธีการเลือกของที่เราจะใช้หมักนะให้นึกถึงเวลาเรากินแล้วตรงไหนเป็นประโยชน์สูงสุด นะถูกไหมเราไม่เลือกกินเปลือกอยู่แล้ว ถูกไหมแต่เราเลือกกินเนื้อเพราะฉะนั้นประโยชน์มันก็อยู่ตรงนั้นนะ
แล้วถ้าเกิดของที่เรามาหมักมันมีสารพิษก็คือพวกยาฆ่าแมลง
กระบวนการนั้น อ๋อผมว่าหายากนะในประเทศไทยที่ของที่ไม่มีอ่ะ
เป็นพวกจุลินทรีย์
<laughs> ชัดไหม
ของที่โอเคใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการหมักจะไปสู่เรื่องต่อไปหัวเชื้อที่เราใช้มันจะช่วยถอนสลายพิษได้ เนาะจบเรื่องพืชนะเดี๋ยวพืชเราแยกงี้นะครับสมมุติว่าพอไล่ตัวต่อไปอย่างขม ถ้าเราไม่กินพาราเรากินอะไรยาไทย
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทลายโจรบอระเพ็ดลูกไส้ใบพวกนี้ใช่ไหมเอามาหมักเสร็จแล้วก็เอาไปให้สัตว์กิน ถูกไหมเอาไปเลี้ยงสัตว์มันก็จะมีภูมิต้านทานนี่คือตัวอย่างเนาะเสร็จถ้าฝาด รสฝาดแล้วก็มาหมักใช้ป้องกันเชื้อราเนาะใครปลูกผลไม้ที่เป็นเชื้อราอย่างเงี้ยนะครับรากเน่าโคนเน่าอ่ะนะครับก็ใช้ตัวนี้ยางพาราที่หน้ายางตายเราก็ใช้ตัวรสฝาดฝาดก็พวกหมากมังคุดพวกเนี้ย อะไรที่ฝาดฝาดฝรั่งอ่ะหาง่ายสุดแล้วใช่ไหมเวลาเราท้องร่วงอ่ะเนาะ อะไรที่เรากินแก้ท้องร่วงอ่ะนั่นแหละ เคี้ยวดูแม่ตรงไหนฝาดสุดก็เอาตรงนั้นแหละ <laughs> จริงๆไม่ได้กลัวนะตอบตรงๆก็คือว่าเราใช้ตรงไหนแล้วมันเป็นประโยชน์สูงสุดเราก็เอาตรงนั้นมาอย่างเปลือกไม้ รู้จักเปลือกแครเนาะ เปลือกเคี่ยมเปลือกประดูเปลือกนนทรี
เกี่ยมเป็นไงไม่รู้จักครับ
เคี่ยมไม้ทางใต้พี่อยู่ไหนพี่มนูอยู่อีสาน
ยุทธยา
อยู่อยุธยาใช่ไหมอยู่อยุธยาก็พวกประดู
ประดู่นี่ประดู่
พวกเนี้ย ประดูที่มียางแดงๆเนี่ย
อ่อนได้ปะ เข้มลำน้ำเมา
แล้วแตะลิ้นดูถ้าฝาดใช่หมดอ่ะ
เป็นไม้ที่มียางแดงๆเป็นรสฝาด
ส่วนใหญ่ยางแดงๆจะฝาด อ่ะเนาะที่เหลือไอ้สี่ตัวล่างสุดเนี่ยนะ บอกก่อนว่าสมุนไพรป้องกันแมลงเราหมักอย่างละถังเราไม่เอาทุกอย่างรวมกัน เพราะการรวมกันแล้วใช้เป็นนานๆแมลงมัน
คือ
ดื้อยาหรือมึน
โดนหลอกผมโดนหลอก
รวมทุกอย่างแล้วก็ใช้ซ้ำๆซ้ำๆแมลงมันก็ตั้งการ์ดรับแล้วครับมาอีกแล้วมาเลย
ผมที่แรกผมจะทำแยกตัวเขาบอกว่าล้มเลย
นั่นแหละมันดื้อยา
โดนหลอก
เนาะทีนี้อย่างยาเมาผมยกตัวอย่างนะ หัวกลอยคนกิน
คนกินไม่เป็นไร
ได้เลยไหมต้องทำให้ยางมันหายถูกไหม อะไรอีกอะไรใช้เบื่อปลาแม่ รู้จักไหม
ยันเรือ
ยันเบื่อภาษาแต่ละที่เหมือนกันอะไร รู้จักหางไหลใช่ไหมโลติน ตระกูลนั้นที่ใช้เบื่อปลายาสูบเมาไหม อันนั้นคือตระกูลเมาเพราะนั้นคนยังเมาใช่ไหมปลายังเมาแมลงก็เมาเหมือนกันถูกไหม อย่างรสหอมระเหยใบยูคาลิปตัสตะไคร้ที่ใช้ไล่ยุงเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ป้องกันแมลงไอ้เปรี้ยวกับเผ็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะ เอากุ้งเป็นแมลง เชื่อไหม กุ้งเป็นแมลงน้ำเพราะฉะนั้นรสเปรี้ยวรสเผ็ดมันก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ใช้ป้องกันแมลงใช่ไหมจะมีพวกเซียนๆที่เขาใช้พริกแกงใช้ป้องกันแมลงอ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะครับพวกพืชสมุนไพรเนี่ยใครที่ไม่ชำนาญให้ไปประยุกต์เอาเองลองนะครับลองผิดลองถูกนะครับ
รถเสร็จผมใช้อยู่
แล้ววิธีการคิดโดยเบื้องต้นถ้าอะไรที่กระทำกับตัวเราแล้วทำให้เราเกิดอาการนั้นเราก็น่าจะเอาไปใช้ได้ ทีนี้ พืชนะพืช3ส่วนหวานไปเลือกเอาเองนะครับ1ส่วนเนาะเดี๋ยวจะให้พวกเราทำแล้วหัวเชื้อ เอาจากไหนเมื่อวานมีคนขับรถมาจอดปุ๊บท้ายรถผมเลย แล้วก็เดินมาดูน้ำหมัก เข้าไปพัฒนาที่ดิน ชลบุรีไปมาหลายที่เลยครับตอนนี้เขาจะไปเขาหินซ้อนเพื่อไปหาหัวเชื้อพอดอ ผมบอกว่าพี่มีน้ำหมักเก่าไหม มีเอานั้นมาใช้ จบอ่ะครับ
ถ้าไว้นานๆเป็นปีสองปีมันจะเสีย
ต้องอยู่สภาวะไม่มีแสงอากาศนะ พวกปุ๋ยไอ้น้ำหมักนะต่อไปผมโละคำว่าหัวเชื้อออกนะ ตัดคำว่าหัวเชื้อออกนะครับปุ๋ยน้ำที่เราหมักไว้แล้ว นะครับถ้าไม่มีแสงไปโดนมันไม่อย่าไปกรอกใส่ภาชนะใส มันจะ
แดดแรงพี่
ตกตะกอนนะครับแล้วจะหมดเสื่อมไปเองนั้นถ้าอยู่บนสภาวะปิดไม่มีแสงกับอากาศเข้า นะครับก็จะเก็บได้นานนะครับยิ่งนานมันจะเป็นเหมือนแอลกอฮอล์เลย เพราะนั้นหัวเชื้อบ้านเรามี3ที่มา3ค่ายนะ ค่ายแรกคือคัดเชื้อจากห้องแลบรู้จัก EM เนาะ รู้จักพอดอเนาะ มีนาโนมีอะไรไม่รู้เต็มเลยนะครับอันนี้เลือกเอาตามแล้วแต่ท่านอ่ะอยากเสียตังค์หรืออยากได้ฟรีอะไรก็ไปหาเอาเองเนาะหัวเชื้อค่ายที่2เขาเก็บจากท้องถิ่นที่เราได้ยินในนามจุลินทรีย์ท้องถิ่นไม่ว่าจากไผ่จากดินป่า ใช่ไหมจากปวกจากกล้วยจากไอ้อะไรนะ หน่อกล้วยอย่างนี้ทั้งหมดนี่คือเอาเชื้อจุลินทรีย์มาเนาะแต่อีกวิธีการหนึ่งคือเราหมักเอง หมักเอาเอนไซม์เอากระบวนการของกรดที่มาจากในถังที่เราหมัก นะครับแล้วก็เอามาเป็นหัวเชื้อ เรียกว่าน้ำหมักเก่าแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องติดหัวเชื้อแล้วจะได้ประยุกต์ได้จำไว้นะครับไม่ได้เน้นเอาเชื้อตระกูลใดตระกูลหนึ่งมาใช้ นะครับเน้นตัวที่ไปกระตุ้นให้ช่วยย่อยในวัสดุในถังหมักเนี่ยมี ในพืชมีการย่อยสลายด้วยเชื้อจุลินทรีย์อยู่แล้วแต่เราบอกไม่ได้ว่าจุลินทรีย์อะไรที่มันย่อยสลายพืชตามธรรมชาติ เดี๋ยวมา จำกลับไปที่เดิมนะพอโฮมปุ๊บเราเน้นให้จุลินทรีย์ที่อยู่ ในดินขยายเราไม่ได้เน้นเอาหัวเชื้อจากในกอในขอในคอมาใส่ เดี๋ยวมา เพราะนั้นในกระบวนการหมักเราแค่เอากรดเอนไซม์ไปกระตุ้นให้เชื้อในถังหมักมันขยายของมันเอง ไม่ได้เน้นเอาหัวเชื้อไปใส่ เดี๋ยวมาแต่คนติดคำว่าหัวเชื้อ อ่ะ
เดี๋ยวนะฮะอาจารย์ฮะ
ครับ
การหมักแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะมีเชื้อไม่ดีปนอยู่ด้วยที่เป็นประโยชน์เอ้ยเป็นโทษกับพืชด้วย
อ๋อถ้าเราห่มเชื้อในธรรมชาติมันสกินมัน pH ที่อยู่ในดินต่างหากที่เป็นตัวกำกับออก ดินที่เหมาะสมที่ทำให้พืชไม่เป็นโรคคือใกล้เคียงกับความเป็นกลาง กระบวนการใส่เคมีทำให้ดินเป็นกรด พอดินเป็นกรดโรคจะเกิดโดยเฉพาะกลุ่มเชื้อราที่พวกที่ทำให้เป็นรากเน่าโคนเน่าพวกไฟทอปธอร่าพวกเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการห่มปุ๊บพอถูกย่อยปุ๊บดินจะปรับ pH ใกล้เคียงกับความเป็นกลางซึ่งความเป็นกลางนั้นเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่ดีจะไม่อยู่ จะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ดีมากกว่า ใช่ไหมนั้นวิธีการห่มเดี๋ยวไปดูชีวิตในดินนะ ฝากทีมอบรมเอาเรื่องสิ่งมีชีวิตในดินเขาผ่าตัดดินออกมาให้เห็นว่ากระบวนการห่มเนี่ย มันสร้างอะไรได้บ้างเนาะพอห่มอย่างเดียวปุ๊บดินปรับ ความเป็นกรดเป็นด่างเรียบร้อยปุ๊บจุลินทรีย์ที่อยู่ในธรรมชาติก็อยู่ร่วมกัน มีไม่ดีอยู่แค่นี้มีดีอยู่แค่นี้มันก็ควบคุมกันนี้นึกออกไหม อันนี้คือโครงสร้างที่อยากให้เราถอดดูนะ ถ้าไปเจอคนขายปุ๋ยขายยาก็บอกมันจะเป็นรากเน่าโคนเน่าระวังนะ ดินในป่ารากเน่าโคนเน่าไหม ไม่ใช่ไหมดินที่อันนี้นะ อดีตผมเคยขายปุ๋ยขายยาอยู่ยักษ์ใหญ่เลยแหละ ถ้าพูดชื่อท่านรู้จักหมดอะ ในเอเชียเนี่ย ใส่ปุ๋ยลงไปปุ๊บ NPK ปุ๊บดินเป็นกรด นึกออกไหมพอดินเป็นกรดปุ๊บรา ที่กินรากพืชเกิด ที่พ่อถามนะครับเนาะพอราที่กินรากพืชเกิดปุ๊บผมก็ขายยาฆ่าเชื้อรา พอราตาย ผมก็ ใส่ปุ๋ยไปอีกดินก็เป็นกรดอีก ราก็มาอีกผมก็ขาย ยาฆ่าเชื้อราโอ้คอมมิชชั่นเยอะ เสร็จแล้วสิ่งที่ตามมาหลวงก็เลยให้เอาปูน มาใส่ใช่ไหมกรมพัฒน์นั่นแหละบอกให้ปูนขาวมาใส่ใช่ไหมถ้าคนขายปุ๋ยให้เอาปูนมานฟูไม้โดโลไม้ซีโอไลท์พวกนี้ใส่ลงไปปูนเป็น ด่าง เพราะฉะนั้นความเป็นกรดหายไปใช่ไหม ราก็ตายพอใส่ปุ๋ยอีกปุ๊บดินเป็นกรดอีกเอาปูนใส่อีกดินก็จะเกิดการแข็งกระด้างมากขึ้น เห็นไหมแต่คนที่ได้ประโยชน์คือเรา ผมนั่นแหละ ในอดีตอ่ะครับพ่อ
ถ้าเผื่อว่าใต้โคนต้นไม้เนี่ย มันมีปลวกอยู่เนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับต้นไม้ป่ะฮะ
ต้องดูว่ามันอยู่กับเราแบบไหน มันมีอยู่แบบกินกับอยู่แบบไม่กินอยู่แบบอาศัยก็มี
หัวเหลือง
ฮะหัวเหลืองกิน
แล้ว พวกจุลินทรีย์พวกอะไรพวกนี้ไปมีผลต่อปลวกไหมฮะ
นะ ไม่มีผล ถ้าดินสมบูรณ์ก็ปลวกก็อาจจะเกิดขึ้นได้ วิธีการก็ผมก็เอาเชื้อเห็ดโคนมาใส่แทน ไม่ออกอ่ะ ใช่ถูกครับ
เพราะเห็น บางคนเขาบอกว่าต้นมะม่วงที่ตายเนี่ยตายเพราะว่ามีปลวกไป
ถ้าปลวกกินรากนะวิธีง่ายๆนะครับเราห่มแห้งชามดินร่วนซุยเสร็จปุ๊บอยากจะไล่ปลวกก็เอาเกลือละลายน้ำพอแต้มราดปุ๊บมันก็ไปละ
โอ้เหรอ
อืม
เราได้ผลลึกขนาดไหนที่
ง่ายเลยนะ
ได้ผลลึกขนาดไหนถ้าพ่ออยากให้หารังมันให้เจออะ แหวกแหวกแหวกแล้วก็หยอดลงไป แต่อย่าใส่เยอะถูกไหมเข้ม เดี๋ยวต้นไม้ตาย
ควรระวังหรือว่าควร ไม่ให้เอาอะไรมาหมักเช่นชนิดบางชนิดของพืชหรือว่าต้นไม้
อ๋อไม่มี
มีไหม ไม่มีเหรอ
มีแต่วัตถุที่จะเป็นผลที่ทำให้เป็นอย่างกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยพวกตะกั่วเนาะพวกถ่านไฟฉายพวกแคดเมียมเนี่ยบางคนเอาเศษอาหารมาหมักจะต้องระวัง เนาะทีนี้เวลาเราหมักเนี่ยเราหลีกเลี่ยงพืชที่ดับฤทธิ์กันเองถ้าหมัก เราถึงบอกไม่หมักรวมไง ถ้าหมักรวมปุ๊บมันจะมีพืชที่ล้างพิษของมันกันเองมันก็ดับฤทธิ์กันเอง เราถึงแยกรสจืดกับรสจืดไป ก็หลีกเลี่ยง
นี้อย่างเราทำ
ถ้าสามตัวสี่ตัวเนี่ย
อ่ะฮะ
เราหมักรวมกันเลยได้ไหมเป็นถังเลย
ก็
ประเภทเดียวกัน
ถ้าเป็นแมลงนะถ้าเป็น
ประเภทเดียวกัน ถ้าประเภทเดียวกันอย่างกลอยอย่าง
ประเภทเดียวกัน
อ๋ออย่างเงี้ย
อย่างไล่
ฤทธิ์เดียวกัน
ฤทธิ์เดียวกัน
ไม่ดี
อ๋อต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับหมักอย่างละถังนะครับต่อให้เป็นรสเดียวกันก็จริงแล้วเวลาใช้มันไม่เหมือนกันแต่ละเพศใช้ไม่เหมือนกัน
แล้วข้างบนล่ะครับอย่างจืดเนี่ย เรามี
ถ้าอย่างจืดนี่รวมได้นะครับขมรวมได้ฝาดรวมได้แต่ถ้าเป็นแมลงให้เลี่ยง นะครับ เรามี3ถังเราก็สลับใช้ทีละถัง
แล้วอย่างจืดอย่างขมอย่างฝาดนี่ใส่รวมๆกันเลยได้ไหม
ถ้าจืดขมฝาดไม่ผมไม่รวมเพราะว่าเราแก้ไขปัญหาไม่เหมือนกันเพราะไอ้นี่ราคามันแพงกว่าไอ้นี่
ถ้าเผื่อเราทำอาหารเนี่ยมีเศษผัก เศษผลไม้นี่เราโยนไป แบบคล้ายๆกับเอาฟางอะไรมา
ได้ใช่ใช่ได้
ห่ม แล้วไม่มีผลแล้วมันสดๆ
ได้มันก็ย่อยจำไว้นะครับว่าหลักอะไรก็แล้วแต่ที่เราถามกลับไปสู่สามัญปกติเมื่อซากพืชซากสัตว์สิ่งมีชีวิตตกลงมาทับถมจะเกิดการย่อยสลายพอย่อยสลายจะมีแก๊สมีความร้อนมีกลิ่นตามธรรมชาตินะครับแล้วพอสุดท้ายมันจะกลายเป็น ปุ๋ยแค่นั้นเองเพียงแต่ว่ากระบวนการระหว่างทางนั้นมันจะเกิดอะไร เหม็นไม่เหม็นมีหนอนไม่หนอนแค่นั้นเอง ก็ตามธรรมชาติมันไม่ได้เป็นอะไรเลย
เนี่ย ถ้าอย่างเราทำอาหารจะมีพวกน้ำมันพืช
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ซีอิ๊วไม่
ไม่มีปัญหาอะไร
เทลงไปได้เลย
สสารตามธรรมชาติย่อยสลายมันเอง